ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เวลา 1 ชั่วโมง 8 นาที 43 วินาที ระยะทาง 6.48 กิโลเมตร อัตราการก้าวเฉลี่ย 13 16 ต่อกิโลเมตร
สวัสดียามเช้า เช้านี้ก็วิ่งเข้ามอเหมือนเดิมนะครับ ตอนหยุดวิ่งก็พามาชมสวนนะครับ นี่นะครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนา ลูกชาวไร่ชาวนาเกิดมากับสวนกับนากับไร่ ช่วงสุดท้ายของชีวิตก็ต้องอยู่กับสวนกับนากับไร่นี่แหละครับ กำลังงอกงาม ยังไม่ได้ผลผลิต อ้าว สวัสดีไปยังทุกท่านนะครับ วันแรกของเดือนตุลาขอให้มีสุขมีโชคตลอดไปนะครับ สวัสดี